บทที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม จางเมาทักทายอีกครั้ง Jiang Feng กินอาหารมื้อนี้ด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง หลังจากดื่มไปสามรอบบรรยากาศที่มีชีวิตชีวาแต่เดิมก็เย็นลงทันที Jiang Feng ตกตะลึงไปครู่หนึ่งและเขาเงยหน้าขึ้นมองจางเมาและจางไลฟูที่อยู่ตรงข้ามเขาเพียงเพื่อจะพบว่ามุมปากของพวกเขากำลังเย้ยหยันอย่างตั้งใจ มา หัวใจของ Jiang Feng เต้นไม่เป็นจังหวะ จากนั้นแอนฮงก็สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอเงยหน้าขึ้นมองทั้งสองคนขมวดคิ้วจางเมายิ้มและพูดด้วยเสียงต่ำ คุณสองคอนอ ค่อนข้างเต็มใจที่จะทำ หลังจากพูดจางเมาก็เคาะโต๊ะ เสียงบีบสามครั้ง จากนั้นประตูห้องก็ถูกผลักกระเปิดจากด้านนอก อันฮงหันศีรษะไปมองใบหน้าของเธอก็น่าเกลียดทันที หลี่หลินทำไมคุณถึงมาที่นี่อันหงมีลางสังหรณ์ที่เป็นลางไม่ดี ลี่ลินยิ้มและปิดประตูอย่างไม่ตั้งใจ ทำไมฉันถึงมาที่นี่ฉันได้ยินมาว่าซิสเตอร์แอนฮงกำลังดื่มที่นี่ฉันเลยอยากจะมากับคุณฉันบอกว่าซิสเตอร์แอนฮงครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นคุณฉันคิดถึงคุณทุกวัน ลี่ลินกล่าว ติดตลก แต่คุณปฏิเสธคนที่อยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์เสมอฉันไม่มีโอกาสคุยกับคุณในที่สุดฉันก็พบโอกาสแล้วฉันจะปล่อยมันไปได้อย่างไร ลี่หลินมองอันหงดวงตาคู่นั้นไร้ ยางอายเมื่ออันหงเห็นแล้วเธออยากจะควักลูกตาของคู่ต่อสู้จริงๆไอ้สารเลวเจ้าไร้ยางอาย อันหงโตวาดอย่างโกรธจัด เธอยืนขึ้นและมองไปที่จางเหมาและจางไหลฝูที่อยู่ข้างๆเธอคุณสองคนคุณกล้าดียังไงที่กินทุกอย่าง บังเอิญมากจู่ๆจางเมาและจางไลฟูก็หัวเราะ Jiang Feng ขมวดคิ้วมองไปที่พวกเขาทั้งสองแล้วพูดว่าฉันรู้ว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นเหอเหอไวเหอโถ ดูเหมือนว่าจะมียาพิษทำลายหัวใจอยู่ในไวเหอโถนี้ใช่ไหม อะไรนะอันฮองเมื่อได้ยินคำพูดของ Jiang Feng เขาก็ผงะแต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรตั้งแต่เพิ่งดื่มไป แต่แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่ามีอะไรผิดปกติกับไวน์หรือไม่เพียงเพราะทัศนคติของคนสองคนนี้แอนฮงก็รู้ว่าเรื่องในวันนี้ต้องใหญ่โต ฮ่าฮ่าไม่มีพิษอกหักแต่มีอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาจางเหมายิ้มแล้วพูดกับอันหงฉันบอกว่าอันหงเธอดื่มมากไปเป็นไปได้ไหมว่าเธอไม่รู้สึกหลังจากพูดจบ จางเมาก็ยิ้มให้ลี่ลินอีกครั้งฉันพูดว่ายังมาสเตอร์ลี่ฉันพูดถูกไหมนี่เป็นความคิดที่ฉันคิดมานานแล้วไม่คาดคิดจริงๆว่าวันนี้จะราบรื่นมากไอ้สารเลว จางเมาจางไลฟูรู้ไหมว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ กินเครื่องในออกคุณไม่กลัวที่จะถูกประณามจากพระสังฆราชหรือ ลี่ลินเป็นคนสำรวยที่มีชื่อเสียงในเดียนเชินเคาน์ตี้ตระกูลลี่ของผู้ชายคนนี้ยังคงต่อต้านตระกูลจาง อันหงไม่เคยคิดมาก่อนว่าสมาชิกของตระกูลจางจะโกงถึงขนาดสมรู้ร่วมคิดกับกองกำลังที่ไม่เป็นมิตร หัวหน้าบ้านเป็นมังสวิรัติจริงหรือ แต่เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ใบหน้าของแอนฮงก็น่าเกลียดเล็กน้อยสองคนนี้ไร้ยางอายมากมันหมายความว่าอะไร แสดงว่ามีความมั่นใจมากถ้าคุณไม่มั่นใจคุณจะไม่ทำสิ่งนี้ แน่นอนว่าหลังจากได้ยินคำพูดของแอนฮงแล้วจางเมาก็หัวเราะคุณจะไม่กลัวที่จะถูกประณามจากพระสังฆราชได้อย่างไร แต่ถ้าคุณไม่แจ้งให้พระสังฆราชรู้เรื่องนี้คุณจะไม่ถูกตำหนิเหรอ อัญญประกาศคู่หัวใจของแอนฮงเรสจมลงเก็บไว้ไม่ให้เจ้าของรู้ เราจะปิดไม่ให้เจ้าของรู้ได้อย่างไร แน่นอนมันเงียบ บทที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ อันฮงจ้องไปที่จางเหมาและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่าจางเหมาฉันเตือนคุณว่าอย่าทำอะไรโดยประมาทมันสายเกินไปที่จะหยุดตอนนี้มิฉะนั้นคุณจะตายโดยไม่มีที่ฝังศพคุณฮิฮิฉัน ว่าแอนฮงอย่ารุนแรงนักฉันทำความดีผู้ใหญ่งามอะไรฉันงามแบบผู้ใหญ่มิสเตอร์ลี่ชื่นชมคุณมานานแล้ว จางเมาพูดด้วยรอยยิ้มฉันจะช่วยให้คุณบรรลุสิ่งที่ดีกับคุณลี่ในอนาคตเมื่อคุณกลายเป็นนายหญิงของตระกูลลี่คุณจะไม่ต้องรับใช้หญิงสาวที่เกเรของเราอีกต่อไปช่างวิเศษเหลือเกินจะไปเป็นสาวใช้ได้อย่างไร อัญญประกาศคู่หลังจากพูดจบจางเมาก็มองไปที่ลี่ลินอีกครั้งและพูดด้วยรอยยิ้ม ลี่ชาวเราอยู่ที่นี่แล้วและฉันขอให้คุณกลับมาสวยงามล่วงหน้าถ้าลี่ชาวไม่ชอบพูดตามตรงเราไม่เต็มใจที่จะแยกทางกับสาวสวยอย่างแอนฮง คุณคุณมันไร้ยางอายแอนฮงหน้าซีดด้วยความโกรธ ฉันไร้ยางอายเหรอจางเหมาหัวเราะแล้วส่ายหัวให้อันหงแล้วพูดว่าอันหงอันหงในเมื่อนายพูดแบบนั้นนายก็พูดว่าฉันไม่ได้ทำอะไรไร้ยางอายฉันขอโทษนิดหน่อยเหรอ คุณคุณรู้ไหมกลิ่นหอมที่คุณแบ่งปันเมื่อกี้ลอยห่างออกไปหลายพันไมล์คุณเพิ่มอะไรลงไปหรือเปล่านอกจากทำให้คุณไม่สามารถควบแน่นพลังวิญญาณได้มันยังทำให้คุณตกอยู่ในภวังค์ความเป็นชายโดยไม่ขัดขืนใดๆไอ้สารเลวอันหงหน้าแดงด้วยความโกรธเธอรู้ว่าวันนี้เธอได้เดินตามทางของฝ่ายตรงข้ามเธอต้องการที่จะกำจัดคนเหล่านี้ต่อหน้าเธอก่อนที่ฤทธิ์ของยาจะมีผลตายอันหงพุ่งไปหาจางเหมาแล้วต่อยเขา ฮิฮิจางเหมาหัวเราะเยาะจากนั้นเขาก็ยื่นมือออกไปพบกับกำปั้นของแอนฮง หากเป็นปกติจางเมาจะไม่กล้าหยิ่งผยองเมื่อต้องรับมือกับผู้เชี่ยวชาญอย่างแอนฮงซึ่งมีระดับการฝึกฝนคล้ายกับเขาเอง แต่เขายังคงมั่นใจในยาของเขามาก กำปั้นของแอนฮงกำลังจะโดนฝ่ามือของคู่ต่อสู้เมื่ออันฮงกำลังจะเปลี่ยนกลยุทธ์ใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมากเพราะเธอพบว่าพลังวิญญาณที่ควบแน่นในร่างกายของเธอหายไปทันทีอะ สายเกินไปที่จะเปลี่ยนกลยุทธ์ของเขาอันฮงถูกส่งไปข้างหลังโดยฝ่ามือของคู่ต่อสู้ Jiang Feng รีบจับแอนฮงจากด้านหลังพี่สาวอันฮงคุณโอเคไหม Jiang Feng ถามพลางขมวดคิ้ว อันฮงกระอักเลือดออกมาเต็มปากจากนั้นเธอก็ส่ายหัวด้วยใบหน้าซีดเซียวถ้าไม่จับก็ยังรู้สึกไม่ได้พอจับแล้วยาจะออกฤทธิ์ตอนนี้ผมไม่สามารถยกแรงขึ้นลงทั่วร่างกายได้และ อันหงรู้สึกว่าเธอรู้สึกร้อนไปทั่วร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ Jiang Feng อุ้มเธอแอนฮงมีความคิดที่ไม่ดี Jiang Feng ขมวดคิ้วดึงเก้าอี้ขึ้นมาและช่วยให้แอนฮงนั่งลง เมื่อมองไปที่สถานะของแอนฮงเห็นได้ชัดว่าอาการบาดเจ็บสาหัสเมื่อมองไปที่จางเหมาต่อหน้าเขาอีกครั้งอีกฝ่ายก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความยินดี ฮีฮีอันฮงนายไม่เก่งเหรอมานี่ทำไมนายไม่ทำอะไรตีฉันต่อไป บทที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า จางเหมาดูเขินอาย และจางไลฟูที่อยู่ข้างๆเขาก็หัวเราะเสียงดังแอนฮงทำไมคุณไม่บอกฉัน ฉันบอกคุณอย่างชัดเจนแล้วคุณต้องถามปัญหาด้วยตัวเองโอเคตอนนี้ถ้าคุณทำอีกครั้งของยาจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในเวลานั้นอัญญประกาศคู่อัญญประกาศคู่ทีสทีสทีสฉันกลัวว่าคุณจะทำอะไรที่ไม่สามารถพูดได้ที่นี่ก่อนที่จะมีเวลาบรรลุสิ่งที่ดีกับลี่ชาวในเวลานั้นฉันแค่ไม่ไม่รู้ว่านายน้อยลี่เต็มใจให้ฉายาของนายหญิงแก่เจ้าหรือไม่ หลี่หลินพูดด้วยรอยยิ้มข้างๆเขาฮิฮิเจ้าสองคนค่อนข้างน่ารังเกียจ แต่ฉันชอบมันเดี๋ยวก่อนถ้ามันสายเกินไปมาทำสิ่งต่างๆในห้องนี้ เมื่อได้ยินคำพูดของคนเหล่านี้ยิ่งไม่พอใจมากขึ้นอันหงก็โกรธจัดตนกระอักเลือดออกมาคำหนึ่งจากนั้นก็สาปแช่งไร้ยางอาย จางเหมาจางไหลฝูคุณสองคนช่างกล้าที่จะกินของจากภายในจริงๆถ้าเรื่องวันนี้ถูกเปิดเผยคุณจะตายเป็นหมื่นครั้งและคุณจะไม่สามารถต่อต้านอาชญากรรมของคุณได้ฮ่าฮ่าอย่าเลยกังวลแอนฮงเราทุกคนตายแล้ว ฉันพูดชัดเจนมากเรื่องนี้จะไม่ถูกเปิดเผยหลังจากวันนี้คุณจะอยู่ในตระกูลลี่ตลอดไปและคุณจะไปไหนไม่ได้เมื่อคุณออกมาคุณหลี่คุณจะไม่เห็นใครเลยสำหรับ Jiang Feng คนนี้คุณคิดว่าเขาจะอยู่รอดได้ในวันนี้หรือไม่จางเมาชี้ไปที่ Jiang Feng ด้วยสีหน้าไม่พอใจ Jiang Feng ยิ้มและพูดว่าคุณมีความมั่นใจจริงๆคุณรู้ได้อย่างไรว่าวันนี้ฉันจะไม่รอดคุณรู้ไหมซิสเตอร์อันหงถูกวางยาพิษแต่ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้จิบไวน์เฉยๆอ่า ฮิฮิคิดว่าเราไม่รู้หรือไงความรู้ของคุณยังตามหลังเราอยู่มาก จางเหมาพูดพร้อมกับเย้ยหยันถ้าคุณถูกล่อลวงด้วยสองประโยคนี้จริงๆคุณสามารถทำให้เราวุ่นวายได้ประเด็นคืออะไรถ้าคุณไม่ดื่มหรือไม่ดื่มมันจะสำคัญอะไร as far as your rubbish cup is controversy even if you don't drink it we don't care สิ่งที่เราสนใจ คือแอนฮงตราบใดที่แอนฮงดื่มไวน์คุณสองคนก็ไร้ประโยชน์ เมื่อ Jiang Feng ได้ยินเขาก็ตระหนักได้ทันทีดูเหมือนว่าอีกฝ่ายยังคงมองว่าตัวเองเป็นขยะเล็กน้อยของระดับที่สี่ของเรดก็อด เหตุที่อีกฝ่ายมั่นใจเช่นนี้เพราะอีกฝ่ายไม่ถือตัวพวกเขาคิดว่ามันง่ายที่จะทำความสะอาดตัวเอง Jiang Feng ยิ้มและพยักหน้าจากนั้นพูดกับพวกเขาทั้งสองดีมากฉันซาบซึ้งในความคิดลึกซึ้งของคุณดูเหมือนว่าถ้าคุณต้องการได้รับยาแก้พิษคุณต้องฆ่าคุณยาแก้พิษอะไร แอนคงชะงักไปครู่หนึ่งแล้วเอ่ยถามในขณะที่ระงับความรู้สึกไม่สบายในร่างกายของเธอ Jiang Feng พูดด้วยรอยยิ้มแน่นอนว่าเป็นเหล้าผสมที่เป็นยาแก้พิษพี่สาวอันฮงเมื่อกี้พวกเขาดื่มแอลกอฮอล์ไปเยอะทำไมคุณถึงโอเค ต้องเป็นยาแก้พิษที่ใช้ล่วงหน้าดังนั้นมันจึงโอเคใช่ ฮ่าฮ่าใช่คุณมีสายตาที่ดีจางไลฟูพยักหน้าด้วยรอยยิ้มแต่คุณไม่มีสมองที่ดีฆ่าเราเหรอฮิฮิคุณกล้าพูดแบบนี้ จางเมาพูดด้วยรอยยิ้มใช่แล้วเจ้าหนูฉันไม่ชินกับการเล่าเรื่องตลกแบบนี้อย่างจริงจัง อัญญประกาศคู่ถึงเวลาแล้วที่ผลกระทบจะเกิดขึ้นดังนั้นเราจึงไม่สามารถชะลอการทำงานของเมอร์ลี่ได้ได้ไหม ถูกต้องจางไหลฟูบยักหน้าในเวลาเดียวกันเขาก็อารมณ์เสียเล็กน้อยเช่นกันถ้าเขารู้ว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นเขาจะไม่ปล่อยให้มิสเตอร์หลี่เข้าร่วมสามารถทำได้โดยคนสองคน ไม่ต้องพูดถึงการใช้สมุนไพรดั้งเดิมสิบชนิดในตอนนี้ช่างเสียโอกาสที่จะได้จูบกับฟางเจ๋อเมื่อคิดถึงสิ่งนี้ความแค้นของจางไหลฝูก็กลายเป็นความแข็งแกร่งและในพริบตาเขาก็ต่อย Jiang Feng โดยธรรมชาติแล้ว Jiang Feng ได้เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามแล้วเมื่อพูดถึงเรื่องนี้นี่เป็นการต่อสู้อย่างจริงจังครั้งแรกหลังจากการขึ้นสู่สวรรค์ของเขา เขาไม่รู้ว่าการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนั้นทรงพลังเพียงใดภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ Jiang Feng จะใช้พละกำลังทั้งหมดของเขาอย่างแน่นอน ดังนั้น Jiang Feng หยิบลิงยวนขึ้นมากำกำปั้นของเขาไว้รอบกำปั้นของเขาและชกไปที่ร่างกายของคู่ต่อสู้